ครับก็สวัสดีพี่น้องนะครับมื้อนี้พาพ่อแม่พี่น้องมาเบิ่งครับ การซื้อเครื่องสูบน้ำนะครับ ให้ถูกรุ่นถูกขนาดนะครับผม นะครับมื้อนี้นะครับก็ได้มาซ่อมเครื่องนะครับ อ่า อาร์ ที เก้าสิบครับพี่น้อง อาร์ ที เก้าสิบนะครับกับเป็นเครื่องนะครับ ที่ประยุกต์ขึ้นมาจาก เอ ที แปดสิบนะพี่น้องจากแปดสิบแรงนะครับมาเป็นเก้าสิบแรง แต่ว่าระบบของแปดสิบกับเก้าสิบนี่นะครับบ่มี อ่าตัวนะครับเขาเอิ้นว่าตัวอัดลมนะครับหรือว่า ตัว ซอยกำลังนะครับ balancer ครับพี่น้องนะครับบ่มีตัว balancer นะครับบ่มีเฟืองสองตัวตัวท้ายตัวตบลมนะครับ บ่คือ เก้าสิบ เก้าสิบห้า ร้อย ร้อยสิบ ร้อยสี่สิบอีหยังเลยครับพี่น้องนะครับ เป็นคล้ายๆเครื่องแปดสิบแรงครับแต่ว่าประยุกต์ขึ้นมาเป็น อาร์ ที นะครับ เป็นรถ ตัวเล็ก นะครับตัวเล็ก ของรถไถเดินตามนะครับ แต่ว่าก็ สามารถใช้ได้ดีครับพี่น้องสำหรับงานที่บ่หนักปานใดนะครับ สูบน้ำนี่ก็ใส่ ท่อให้พอดีขนาดนะครับมื้อนี้ก็มาเปลี่ยนนะครับ รู้สึกว่า คันมันซ่อมนะครับก็สิได้การเปลี่ยนออกเบิดสุอย่างสุแนวนะครับพี่น้องก็ สี่ห้าพัน นะครับ แต่ว่าก็อันนี้คือเบื้องต้นครับเปลี่ยนแหวนนะครับ เปลี่ยนแหวนเปลี่ยนชาบพี่น้องเปลี่ยนแหวนเปลี่ยนชาบเปลี่ยนน้ำมันเครื่องเปลี่ยนปะเก็นนะครับเปลี่ยนวาล์วนะครับ อ่าเปลี่ยนวาล์วนะครับ ก็คือก็หลายอย่างพอสมควรนะครับนะครับแต่ว่าก็ ซ่อมแล้วนะครับก็บ่ อ่า เกินแรงมันดอกครับพี่น้องก็เก้าสิบแรงก็คล้ายๆกับแปดสิบแรงนะครับคล้ายๆกับ อี ที นะครับอันนี้เป็น อาร์ ที นะครับ อ่าเขาสิมีความสวยงามพี่น้องหน้าตาซุปนี่นะครับอันนี้มันห่างซื่อๆนะครับก็มันสิเป็นจังซี่นะครับ แต่ว่าครับพี่น้อง สำหรับมือนี้เครื่องนี้นะครับเป็นหยังจังห่างดูนะครับ สาเหตุที่เพิ่นเอามาลากท่อพญานาคนะครับเพิ่นได้ซื้อมาปีปีนี้แหละพี่น้องท่อพญานาคแต่ว่าเพิ่นซื้อรุ่นใหญ่เกินไปครับ นะครับเดี๋ยวมาเบิ่งพี่น้อง นี่คือสูบน้ำห้วยนะครับ เฮ็ดนาปังนะครับพี่น้อง ฟังพุ่นกับนาปังนะครับ นี่ครับเพิ่นซื้อท่อใหญ่เกินไปครับพี่น้อง นี่ ท่อนี่ใหญ่ครับท่อแปดนะครับนี่ประมาณท่อแปดนะครับท่อสูบน้ำ ท่อใหญ่ก็หนักพี่น้องมันหนักแห้งนะครับ นี่ หนักแห้ง มันเลยเกินกำลังนะครับพี่น้องเฮา เกินกำลังของเครื่องแปดแรงเก้าแรงครับ เพราะว่า อ่าแปดแรงเก้าแรงนี่ก็ มันก็สิขาดไปหลายตัวสำหรับพละกำลังของเขานะครับ เช่น แปดเก้าแรงนี่ก็บ่มี อ่าแปดสิบแรง นะครับเก้าสิบแรงนี่บ่มีเฟือง อ่า balancer ครับพี่น้อง บ่มีลูกตบก็ว่าได้เขาเอิ้นบ้านเฮาก็ว่าลูกตบลมนะครับซอยพลังครับซอยกำลังนะครับแล้วก็เฮ็ดให้มีความเย็นนะพี่น้อง อ่าสำหรับรถที่มี balancer หรือว่ามีลูกตบซอยกำลังก็มีเก้าห้าขึ้นไปครับพี่น้อง อี ที เก้าห้านะครับหรือว่า เอ่อร้อยหรือว่าร้อยสิบร้อยยังขึ้นไปมีมีครับ balancer ตบกำลังครับเฟือง balancer มันจะอยู่ อ่าท้ายๆมาทาง อ่าท้ายๆมาทางนี่แหละครับพี่น้อง มาทางมือหมุนพี่ละมาทางมือหมุนนะครับมันสิเป็นเฟืองแล้วก็ มีมีมาร์กมีหยังนะครับประกบเข้าไปแล้วก็สิเป็นลูกลมก็ว่าได้นะครับบางสร้างเพิ่นก็เอิ้นว่าลูกลม ลูกตบลมนะครับซอยกำลังมันสิเกิดความเย็นพี่น้องนะครับตัวนั้น อ่าสามารถใช้งานได้ ยาวนานขึ้นอีกนะครับในระยะเวลาของความร้อนของเขานะครับ แต่ว่าแปดแรงเก้ากับแปดสิบแรงเก้าสิบแรงนี่บ่มีครับพี่น้อง อ่าบ่มี balancer ครับบ่มีเฟืองนั่นบ่มีราวนั่นนะครับบ่มีสองราวนั่น balancer มันสิคู่กันนะครับพี่น้องเป็นคู่นึง แต่ว่าบ่มีก็ต้องก็ใส่ดีคือกันครับแต่ว่าใส่ตามกำลังครับพี่น้องเฮา ถ้าสมมุติว่ามาสูบน้ำห้วยน้ำหนองแบบนี้นะครับ ใส่ ท่อพญานาคประมาณ สี่ถึงห้านิ้วอ่ะพอดีครับพี่น้องสี่ถึงห้านิ้วสิพอดี กำลังเขาสิใส่ได้ครับแต่ว่าตัวนี้นี่ แปดนิ้วครับใหญ่เกินไปครับ ใหญ่เกินไปลากน้ำน้ำมันหนักแห้งเลยพี่น้อง นะครับยิ่งน้ำอยู่ลึกเท่าใดแห้ง เอ่อหนักแห้งครับคล้ายๆกับเอาคู่ใหญ่กับคู่น้อยตักน้ำหิวน้ำนี่แหละครับแบบเดียวกันนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วนะการการใช้นะครับทั้งที่เขามีรถแปดแรงอยู่แล้วแปดแรงเก้าแรงอยู่แล้วเขาก็ ให้ไปซื้อท่อให้มัน balance กันครับสี่นิ้วหรือห้านิ้วก็ได้นะพี่น้องนะครับก็สิใส่งานได้คงทนถาวรคือเก่านะครับ แต่ว่าขันเขาใส่ท่อใหญ่นะครับตัวน้อยลากของใหญ่นะพี่น้อง ห่างครับ นี่มื้อนี้ก็ได้มาเปลี่ยนหลายตัวครับเปลี่ยนซีลเปลี่ยนประเก็นเปลี่ยน แหวนนะครับเปลี่ยนหลายอย่างครับ นี่ พี่น้องช่วงชุดลือช่วงนี้นะครับช่วงหัวมัน นะครับ นะครับ เอาพี่น้องครับมื้อนี้นะครับมา แนะนำในการพี่น้องซื้อรถไถมาสูบน้ำนะครับ คันพี่น้องใส่ ให้ดีเลยนะครับให้มีกำลังดีกำลังบ่ตกเลย ฮ้อนก็บ่ตกใส่ได้โดนเลยก็ แนะนำตามกำลังล่ะพี่น้อง นะครับเริ่มจากเก้าแรงเครื่องขึ้นไป อี ที ก็ดีครับ อี ที ก็ดี อาร์ ที ก็ดี เก้าสิบแรงหรือว่า เก้าจุดห้า จังซี่แม่พี่น้อง อ่าเก้าเก้าเก้าแรงบ่ปานใดเด้อพี่น้องเด้อแปดแรงเก้าแรงบ่มี balancer นะครับบ่ผิดครับ เก้าแรงเครื่องขึ้นไปครับ อ่า สิสูบน้ำได้ อ่าคงทนยาวนานกว่ากันครับท่อก็พี่น้องก็เลือกเบิ่งเอา นะครับ คันท่อรุ่นแปดนิ้วจังซี่นี่เครื่องลากมันก็ทุนหรอครับรุ่น ร้อยสิบแรงพุ่นนะครับขึ้นไปนะครับ รุ่นร้อยสิบแรงพุ่นขึ้นไปจังซี่จังซี่สมดุลครับ เครื่องใหญ่แปดนะครับท่อท่อพญานาคแปดนิ้วนี่นะครับ ใส่เครื่องใหญ่ขึ้นไปครับ คันห้านิ้วหกนิ้วแนะนำให้ใส่คูโบต้า นะครับหรือว่า อะไรก็ได้ครับพี่น้อง แต่ว่าให้เป็น เก้าจุดห้า ขึ้นนะครับ แรงมันนะครับแรงม้ามัน คันแปดแรงให้ใส่ท่อพญานาคสี่นิ้ว นะครับถึงห้านิ้วครับพี่น้อง คันห้านิ้วถึงหกนิ้วให้ใส่ เก้าจุดห้า เนาะพี่น้องเนาะซื้อสำหรับซื้อรถ ไปสูบน้ำได้นี่ความอ่าบางเทื่อเพิ่นก็บ่รู้บางเทื่อก็รู้เนาะพี่น้องก็ ผู้รู้แล้วก็ขออภัยเด้อนะครับ อ่าสำหรับ คลิปนี้นะครับพี่น้องเฮาก็ขอ ขอบคุณพ่อแม่พี่น้องของเฮานะครับขอ อ่า สวัสดีครับพี่น้องสวัสดีครับ